สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้แม่บ้านนะคะจะพามาดูกล่อง โอเอซิส นะคะของ Black Desert Online ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกทุกคนนะคะ ที่สมัครสมาชิกช่องแม่บ้านเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลย อ่ะทีนี้เอ่อเมื่อกี้กล่าวไปแล้วขั้นต้นนะคะว่ามันคือ โอเอซิส นะคะ ซึ่ง โอเอซิส คืออะไรบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ซึ่งวันนี้แม่บ้านจะมาเจาะลึกพาไปดูแล้วก็พาไปดูเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยย้ำก่อนนะคะว่า โอเอซิส ตรงนี้นะคะ มันเป็นกิจกรรมนะคะ แต่ว่ากิจกรรมนี้ยังไม่มีกำหนดหมดอายุ ซึ่งมันดำเนินมาแบบจะเป็นปีแล้วนะคะ ซึ่งมันดำเนินตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสาม นะ ซึ่งวันหมดอายุเนี่ยเขายังไม่ประกาศนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็เดือนตุลาคมเข้าไปแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดมันเขาเกิดแบบว่าเปลี่ยนใจจะมีแบบประกาศหมดอายุเมื่อไหร่ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะรีบมาบอกทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะแต่ทีนี้สำหรับผู้เล่นใหม่หรือหลายๆคนเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า เอ๊ะ แล้วทำไมแม่บ้านจะต้องพามาดู โอเอซิส ตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง โอเอซิส เนี่ย มันจะมีหลายส่วนนะคะ มันจะมีส่วนชุด ส่วนกล่องสุ่ม แล้วก็ส่วน quest ซึ่งแต่ละอย่างอ่ะมันช่วยเหลือเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงเรื่อง quest ก่อนนะคะ quest เนี่ยเขาจะให้เรา เออมันจะมี quest สองอันแต่ว่าของรางวัลก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งมันจะได้พวกสะเก็ดความทรงจำอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ตีบอสแค่ตัวเดียว คล้ายๆกับใบดิสโก้นะคะ ถ้าใครรู้จักก็คือที่เปิดเอาไว้พวกหาพวกเอ่อสะเก็ดความทรงจำนะคะ เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าตีบอสแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็อย่าลืมรับทุกวันด้วย อันนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูในเกมอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำ quest ตรงส่วนนี้นะคะ ก็คือทำได้เฉพาะตัวละครที่เลเวลห้าสิบขึ้นไปนะ แล้วก็ครั้งแรกที่รับ quest นะคะ มันจะต้องแบบว่าผ่าน quest อันหนึ่งก่อน ซึ่งก็คือรับมาก็เลือกว่าอยากจะเอาตัวนี้รู้สึกจะเป็นไอใบอัญเชิญที่เทียมปลุกพลังเนี่ยรู้สึกจะเป็น หน้าตาเหมือนจะเป็นกบนะคะ ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิด ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้จะหน้าตาเหมือนแบบกิ้งก่านะคะ ซึ่งทั้งสองตัวก็เหมือนกันนะ เสื้อเพราะว่าแม่บ้านไปถามเพื่อนในกิวมาแล้ว บางคนเขาก็ไปตีอีตัวกบนะคะ แต่ของแม่บ้านจะตีเป็นตัวกิ้งก่านะ ซึ่งครั้งแรกนะคะ ย้ำก่อนครั้งแรกใครเป็นผู้เล่นใหม่แล้วไม่เคยทำตรงนี้นะคะ จะต้องผ่าน quest อันแรกก่อน ถ้าไปตีกบก็จะเป็น quest สำรวจระบบนิเวศของทะเลสาบนะคะ มันจะให้ไปตีมอนอะไรสักอย่างอะห้าสิบตัวแล้ววันถัดมาก็จะให้รับเป็น quest ใบบอสเฉยๆนะคะ เราจะไปเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ได้ ซึ่งตรงส่วนนี้ใครจะรับเป็นใบธรรมดาหรือรับเป็นใบม่วงก็แล้วแต่นะคะ แต่ส่วนตัวแม่บ้านเองนะคะ จะรับเป็นใบม่วงเพราะว่าแม่บ้านไม่ค่อยได้ไปตีก็เลยเหมือนจะแบบรวมแบบนานๆทีไปตีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ความแตกต่างของ quest ก็คือไอ้ตรงที่เป็นกิ้งก่าเนี่ยจะต้องเป็นตัวละครเลเวลห้าสิบเจ็ดขึ้นไปนะคะถึงจะทำได้เนาะแล้วก็สามารถเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็หมายถึงว่า สมมุติว่าถ้าเราเออรับกิ้งก่ามาแล้วอ่ะก็ไม่สามารถ รับเจ้ากบได้นะคะแต่สมมติอีกวันนึงเปลี่ยนใจจะเอากบได้ไหมก็เปลี่ยนได้นะคะแต่ว่า สมมติวันนี้เลือกกิ้งก่าพรุ่งนี้เลือกเป็นกบได้แต่ว่าถ้าวันนี้เลือกกิ้งก่าไปแล้วเปลี่ยนใจของวันเนี้ยไม่ได้นะคะ เออหวังว่าจะไม่งงนะ <laughs> โอเคต่อไปสิทธิพิเศษที่สองก็คือจะเป็นการเช่าอุปกรณ์นะคะซึ่งต้องเลเวลห้าสิบหกขึ้นไปนะคะถึงจะใช้ได้ก็ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่มันจะมี เอ็น พี ซี Oasis อยู่ข้างๆคอกม้าแทบทุกเมืองเลยนะคะเนี่ยตามเนี้ยเดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูในเกมอีกทีนึงนะคะแล้วก็มีกล่องแห่งความฝันซึ่งเราออนไลน์เนี่ยมันก็จะได้มาทุกวันทุกวันนะคะก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะสุ่มให้ดูอีกเช่นเดียวกันนะคะโอเค เอารายละเอียดตรงหน้าเว็บก็มีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวแม่บ้านพาเข้าไปดูในเกมกันจริงๆอีกสักครั้งหนึ่งเลยนะคะ โอเคค่ะก็อยู่ในเกมแล้วนะอ่ะบายบอสนะคะแม่บ้านก็จะมากดรับทุกวันจะอยู่ตรง quest ตรงนี้นะคะแล้วก็อยู่ตรง quest ซ้ำนี่นะ เอ่อเดี๋ยวแม่บ้านขอกดรับก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะก็เป็นเบคที่รับทุกวันส่วนไอที่พูดถึงของ Oasis นี่ก็คือนี่เลยค่ะมันจะเขียนไว้เลยบาวงเล็บ Oasis ก็ถ้าเลือกอันแรกจะไปตีเป็นตัวกบส่วนถ้าเป็นอันที่สองอันนี้นะคะเออปิดล้อมชาวนิวเนี่ยจะเป็นตัวกิ้งก่าซึ่งแม่บ้านก็จะตีตัวกิ้งก่านะคะ ซึ่งแม่บ้านก็จะรับเป็นใบม่วงนะคะเพราะว่าเออมันจะ คือถ้ามีโอกาสก็รับเป็นใบม่วงก็ดีนะคะเพราะว่าใบม่วงก็ดีกว่าหน่อยนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ทุกคนนะ อ่ะอันเนี้ยใบม่วงเนี่ยจะต้องรวมสามใบนะคะก็คือสามวันแล้วค่อยรวมเป็นหนึ่งใบนะคะซึ่งก็คือจะเป็นอัน อันนี้นะคะส่วนอันเนี้ยมันอะไรนะตอนนี้มันแจกอยู่ทุกวันเนี่ย นะคะอ่ะ อันนั้นมันคนละอย่างกันไม่ไม่พูดถึงดีกว่า <laughs> เดี๋ยวงง งั้นทีนี้นะคะ เอ็น พี ซี Oasis นี่จะอยู่ข้างๆคอกม้าทุกเมืองเลยส่วนของ Heidel ก็จะอยู่ที่ข้างล่างนะคะนี่ร้านค้านะคะก็จะมีเข็มทิศขายมีแครอทราคาหนึ่ง silver เองถูกมากแล้วก็มีพวกของเออไม่ใช่พวกของเออพวกของก็ถูกแล้ว ก็คือมีพวกของนะคะ ก็จะเหมือนราคาเท่ากับประมาณของบอสสามขีดนะ ใช่ก็มีสามารถใส่ให้ได้ทุกตัวนะคะแต่เลเวลต้องห้าสิบหกขึ้นไปนะคะแล้วก็มีเซตอาหารด้วยถูกๆนะคะ หนึ่ง silver เท่านั้นเอง นะคะตามที่แม่บ้านบอกไปอ่ะ โอเค ก็อันนี้ก็เลยแบบพามาดูนะคะ อีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักตรงนี้แล้วก็อาจจะลืมๆไปแล้วนะ เพราะว่าใบบอสตัวนี้แม่บ้านก็อยากจะย้ำว่าอยากให้ไปตีกันนะคะ เพราะว่ามันได้สะเก็ดความทรงจำเยอะมากๆเลย แล้วเขาก็ยังแบบกิจกรรมนี้มันยังอยู่นะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกก็คือเดี๋ยวถ้ามันเอาออกเมื่อไหร่เขาประกาศออกมาแล้วก็จะรีบมาบอกกันนะคะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ น่าจะยังอยู่กันไปยาวๆแหละ เพราะเขาก็คงเหมือนอยากจะช่วยเหลือทุกคนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแม่บ้านเปิดกล่องกันเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูก่อน จริงๆแม่บ้านเปิดไปแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ กล่องแห่งความฝันจะอยู่ในตัวหวายนะคะ อยู่ตรงนี้ มันจะมีสองแบบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะ ไปดูแม่บ้านเปิดกล่องกันดีกว่า เอาละค่ะ แม่บ้านจะมาเปิดกล่องแห่งความฝันแล้วนะคะ ซึ่งแม่บ้านจะเปิดแบบว่าเป็นกล่องทองนะคะ ก็คือเอาสามกล่องมารวมกันนะ เอากล่องของความฝันแม่บ้านหายไปไหนนี่ ตอนนี้แม่บ้านมีอยู่ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม กล่องนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า แม่บ้านกดออกมาหมดเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ ช่องจะพอไหม เสร็จแล้วเรากดตัว L นะคะ แปรธาตุอย่างง่ายนะคะ แล้วก็รอวนไป <laughs> มันจะออกมาเป็นกล่องสีทองอีกทีหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ กล่องความฝันของแม่บ้านทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด กล่องด้วยกันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่า เอาละนะ แม่บ้านจะลุยแล้วนะ เปิดเลย แล้วเดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันนะคะ ว่าแม่บ้านจะได้อะไรบ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่ากล่องใช่ไหมแม่บ้านก็ลืมไปเท่าไหร่ก็ ผลประกอบการของแม่บ้านนะคะ ก็ได้สะเก็ดมาทั้งหมด สี่ร้อย อันนะคะ ได้หินครอ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ก้อน แล้วก็หิน เอ่อ ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก้อน แล้วก็ชิ้นส่วนผลึกดำแข็งแกร่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก้อน ได้ผลึกทมิฬมา สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก้อนนะคะ แล้วก็ได้คำแนะนำของบานมา ยี่สิบห้า กล่อง แล้วก็เป็น เอ่อ สุ่ม สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า อีก สิบสอง กล่อง แล้วก็ระฆังทอง สิบสาม อันนะคะ แล้วก็ได้รางวัลใหญ่สุดจะเป็นพวกประดับมาทั้งหมด เอ่อ เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย แปดชิ้นนะคะ ก็มีเข็มขัดบันทาร่า เอ่อ ต่างหูทุนกาด ต่างหูนาด ดวงแหวนดวงตาแห่งชาติปลักหักพันสามวงนะคะ แหวนโอเกอร์หนึ่งวง แล้วก็ เอ่อ จะต้องเรียกว่าไม่ใช่สีมันต้องบอกมันเป็นสร้อยนี่เนาะ นั่นแหละ เอ่อ สร้อยทุนกาดนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็ เอ้ย โดยส่วนตัวแม่บ้านก็พอใจนะคะ ก็มันก็เป็นการสุ่มนะคะ ทุกคนยังไงก็ เอ่อสุ่มอ่ะก็แม่บ้านกดมือหงิกเลยเมื่อกี้ <laughs> อันนี้มันก็เป็นกล่องสุ่มนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกไปเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตอนแรกก็คือมันเป็นมาเซตเดียวกับพวก โอเอซิส นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้มันยังไม่เสร็จยังไม่จบสักทีนะคะ ซึ่งเขาก็น่าจะยังต่อกับให้เราไปยาวๆ แต่ก็อย่าชะล่าใจนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาออกเมื่อไหร่นะคะ ยังบอกไม่ได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ถาวรนะจ๊ะ หรือถ้ายังไงก็เดี๋ยวรอเขาประกาศอีกทีนะคะก็ขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลย แล้วก็ถ้างั้นวันนี้แม่บ้านก็ เออ ยังไงดี ขอ ขออวยพรให้ทุกคนละกันนะ ขอให้โชคดีเปิดได้ประดับเยอะๆ หรือว่าจริงๆของในกล่องมันก็มีมูลค่าทุกอย่างนะคะ ก็คือแบบจริงๆเปิดอะไรได้ก็ดีหมดแหละ นะคะ เพราะว่าของทุกอย่างก็สามารถนำไปขายได้ยกเว้นหินคอนกับเพลสเต็กเนาะที่อาจจะขายไม่ได้แต่อย่างอื่นก็ขายได้หมดนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช้อ่ะ เออแม่บ้านได้เสียงคำรามของบานมาด้วยนะ อันเนี้ยร้อยแปดสิบสองอันเออใบนะคะ ลืมบอก แล้วก็ได้ตำราคำสั่งแห่งโชคมาด้วยนะคะ สิบเจ็ดใบ ที่ลืม โอเค ขอโทษที โอเคค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้ละกันเนาะ ก็หวังว่าทุกคนอย่าลืมไปตีบอส โอเอซิส บาบราบรากันด้วยนะคะ แล้วก็กล่องสุ่มเนี่ยจะดองไว้แบบแม่บ้านก็ได้นะคะ จะเปิดแบบไหนก็ได้นะ ส่วนแบบสีน้ำเงินนะคะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะได้พวกน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้น้ำผลไม้ก็ไปเปิดกล่องน้ำเงินซะกล่องนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากได้พวกน้ำผลไม้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ เอ่อ เปิดแบบแม่บ้านนะคะ กล่องน้ำเงินเนี่ยมันจะมีน้ำผลไม้กับตำราแห่งการฝึกฝนที่เอาไว้ตีหุ่นนะคะ เพิ่มเข้ามา ซึ่งตรงส่วนนี้ถ้าเราไม่ใช้ก็แนะนำให้เปิดเป็นกล่องทองแบบแม่บ้านนะคะ โอเค ถ้าไงวันนี้ก็โอเคลาจบคลิปจริงๆแล้วนะว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ อืม โอเคค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดแชร์คลิปไปเยอะๆเลยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์จะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องแม่บ้านสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย